เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าแม่หมอลำซิ่งเบอร์ต้นของวงการ อย่างบัวผันทังโส ที่ล่าสุดก็ได้มาเปิดใจกับเด่วรู้กันบันเทิง ฝ่าคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าหมอลำเนี่ยแต่งตัวโป๊จนเกินงาม พร้อมกับเผยเคล็ดลับความสวยในวัย 44 ปี ว่าเธอนั้นดูแลตัวเองยังไงถึงสวยเป๊ะปังตลอดกาลแบบนี้ บทสัมภาษณ์ของเธอนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ชีวิตของบัวผันทังโส
ชีวิตบัวผันไม่ไม้ป้ายแดงลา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 
หมายความว่าไงคำว่าแม่ม่ายป้ายแดงเนี่ย
อ๋อ อันนี้มันเป็นคำติดปากแล้วทุกคนก็คือแบบเป็นตัวแม่ก็คือเป็นตัวแม่ป้ายแดงนานแล้ว แต่ว่า
อ๋อ
เราก็คือแบบพูด
แต่เราก็ยังคงโสดมาตลอด
โสดมาตลอดคงที่มาตลอดไม่ต้องห่วงค่ะ แม่คนนี้ยังขึ้นคานรอคอยอยู่นะ
อืมสรุปว่า ทุกวันนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะโสดหรือว่าเราไม่เปิดรับ
แหมใครจะไม่เปิดรับล่ะลูกก็เปิดรับอยู่แต่ไม่มีใครมาเอามั้ง ไม่หรอกคือตอนนี้เราตั้งใจทำงานอยู่ก็คือก็ช่วงนี้ก็คือแบบ เนาะ บ้านเมืองเรายังไม่เข้าที่เข้าทางไงก็แบบตอนนี้ก็ต้องรักษามาตรฐานตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวอยู่ยังมีภาระดูแลลูก ดูแลพ่อดูแลแม่อยู่นะคะยังไงก็ฝากถึงทุกคนนะคะจะมาเลี้ยงนะคะแม่ไม้ป้ายแดงยากมากเลยนะคะมีทั้งพ่อมีทั้งแม่มีทั้งลูกนะคะที่ นะคะคือเราพูดว่าตอนนี้ก็คือแม่ตั้งใจทำงานอยู่เพราะว่าปีนี้ก็คือเรา ทำหลายอย่างไงก็คือแบบ รับงานวงแล้วงานรับเชิญแล้วก็เราต้องทำงานเองบริหารเองทุกอย่างด้วยก็คือแบบยังไม่มีเวลาที่จะแบบไปลันลาหรืออะไรนอกเหนือจากนั้นก็คือเราทำงานอยู่
ทำไมแม่ทำอะไรช่วงโควิดทำไมแม่ถึงยังอยู่แบบโอ้โหไม่มีหนี้ไม่มีสินอยู่แบบสวยเช้งขนาดนี้
สิไปใส่ได้อยู่ดีอยู่ดีกินดีเพราะว่ายังออกกำลังกายอยู่เฮือนบ่ต้องออกไปใส่ออกไปแล้วมันก็เสียเงินจะออกไปทำไมล่ะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อยู่บ้านของเราดูแลตัวเองนะคะก็คือเอกลักษณ์ตัวแม่ก็คือเราดูแลตัวเองทุกคนว่ามียาลดหุ่นไหมไม่เคยมีกินยาลดหุ่นไม่เคยกินยาลดหุ่นเราคือกินข้าวเป็นเวลาแล้วก็กินอาหารคือเพื่อสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายทำร้อนกินเลยทำเสร็จกินเลยทำที่บ้านกินที่บ้าน ไม่ต้องออกไปที่บ้านแล้วก็คือออกไปแล้วมันก็หมดเงินเงินทุกบาททุกสตางค์เราคิดว่าหามายากเย็นขนาดไหนเฮาต้องเก็บไว้ซื้ออย่างแต่ของกินอิ่มท้องครอบครัวเฮากินอิ่มท้องสบายใจกว่านะคะเพราะว่าจังไดก็คือแบบบ่ว่านี้บ่ค่อยว่าสิไปกินข้าวนอกบ้านนอกจากแบบว่ามีธุระหรือว่ากับ พบปะกับสังคมกับผู้ใหญ่เท่านั้นจะไปนอกจากก็คือแบบอยู่บ้านนะอยู่บ้านไม่ไปไหนนะดูแลตัวเอง เป็นหางเครื่องก่อนที่จะมายืนหลักก็คือปีที่แม่ออกเป็นหมอลำก็ปี 40 ย้อนไปอีก2ปีข้างหลังมัน
สี่ เป็นแดนเซอร์
เป็นแดนเซอร์ 2-3 ปีข้างหลัง ก็คือ อยู่ในวงการนี้มานานมาก
แล้วก็ดูแลตัวเองดีด้วยเพราะว่าการเป็นหมอลำเนี่ย
ใช่
จะต้องมีการส่งแก้ว แม่ดื่มไหม
อันนี้ <laughs> ให้พูดตามตรงเลยนะ
อ่ะ
ก็คือเราชอบมากเลยคือแบบ feel คนที่กินเหล้ากินเบียร์ได้บนเวทีแล้วก็คือแสดงอันนี้ไม่ใช่ว่าอะไรสุดยอดบัวผันไม่เคยกินเหล้าบนเวที
อ่า
ว่าบ่เคยอยู่พัทยาโบกหนึ่ง เขาแก้วละพันแค่นั้นพี่น้องพันมาแก้วเดียวก็ละ
<laughs> ม้วนเลย
หมุนติวติว
<laughs> อืม
ก็คือแบบเขาปฏิเสธแฟนคลับบ่ได้เนาะแบบมันพันหนึ่งเนาะ
ก็พูดง่ายๆเลยบอกผ่านทางนี้ไปเลย
ก็คือบอกสื่อเลยว่าบัวผันทังโสนะคะบ้าบิ่นจริงๆบ้าบิ่นก็คือกล้าทำกล้าแสดงบนเวทีไม่ใช่เมาหรืออะไรบ่ได้กินเหล้าบ่ได้กินเบียร์แต่ออกด้วยจิตวิญญาณของศิลปินคือการแสดงของเราเท่านั้นบัวผันเองอาซิบ้าอาซิบินทุกคนอาจสิมองว่าเป็นผู้หญิงแบบคือเป็นตะเคี่ยวแท้เมาคักๆอีนี่มึงมันเต้นมึงมันซักมึงมันนอนอันเต้นอัน เด้าอยู่นี่ข่อยบ่ได้เป็นเส้นนั้นก็คือข่อยบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์แต่มันออกด้วยจิตวิญญาณว่าแฟนคลับชอบแบบใดมักแบบใดข่อยก็ต้องทำตามแบบนั้นพอยุคนี้สมัยนี้มันต้องเข้ากับแฟนคลับแฟนเพลงได้เขาบอกมาขอมาเฮาก็เฮ็ดเขาบอกว่าเฮาก็ต้องเต้นเขาบอกว่าเฮาเต้นคอยเฮาก็ต้องเต้นแห้งๆเพราะว่าเราเป็นคนที่ขายศิลป์เสียงบ่ดี บ่ปานใด เต้นบ่ดีบ่ปานใด บ่งามบ่ปานใด ตลกบ่ปานใดนางเอกบ่ปานใดคืออยู่มันครบอยู่ในตัวของเราแล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันครบรส เมื่อเราอยากเป็นตัวของตัวเราเองเราจะเลือกปฏิบัติทำไมเราทำได้ทุกอย่างในตัวเองของเราให้มันครบรส พี่น้องเฮาสิได้ฮู้จักว่านี่แหละคือตัวแท้ของบัวผันจริงๆ
20 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย20 กว่าปีแม่เหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมมันเคยเหนื่อยเคยท้อแต่เราบอกว่าเหนื่อยวันนี้ พรุ่งนี้ก็หายเหนื่อยพักแล้ว ลุยต่อ
แล้วนะวันนี้ภาคภูมิใจแค่ไหนกับคำว่า เราเป็นหมอลำเนาะ
ก็คือแบบครั้งก่อนนี่กว่าจะมาเป็นบัวผันได้ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนกว่าจะมาเป็นบัวผันได้ไม่ใช่ง่ายๆโดนด่าสารพัด เรื่องการแต่งตัวเรื่องการพูดการจา ไม่ว่าจะเป็นการศิลป์การแสดงแล้วก็เรื่องชุดทุกคนก็ต้องด่าต้องพูดเพราะร้อยคนพันคนอาจจะไม่ชอบเราก็มีแต่เราก็ถือว่านั่นคือแรงบันดาลใจถ้าเขาไม่ติ ไม่มีการติก็ไม่มีการก่อถ้าเขาติมาแล้วเราก็ก่อบางทีเราจะก่อแบบไหนเราก็คิดว่า ก่อทางดีหรือก่อทางลบ บางคนก็ก่อทางลบด่ากลับก็มีแต่ครั้งก่อนบัวผันเองคือว่าเป็นคนแบบนักเลง ด่ามาด่ากลับแต่ก่อนนี้จริงๆเคยด่าคนเยอะแล้วทุกวันนี้ก็คือแบบเราคิดว่ามันโลกโซเชียลมันเป็นดาบสองคม เราคิดว่าไม่โต้กลับดีกว่าเพราะเราเลือกที่ปฏิบัติตัวเราเองเราหาเงินเราเองเขาไม่ได้อะไร เราคิดว่าถ้าเราเอามาคิดแล้วมาใส่ใจมาใส่สมองของเราเราคิดว่ามันเป็นขยะเราเก็บออกไปดีกว่า เราอยากเก็บมาใส่ใจฉะนั้นเราก็คือแบบเอาแต่สิ่งใดที่ว่าเราเฮ็ดได้ถือใจพี่น้องแฟนคลับพี่น้องแฟนเพลงหนึ่งคนอยากให้มาลบพันคนแค่นั้นก็พอ เราคิดแค่นั้น
สุดท้ายนี้ครับแม่ ตอนณปัจจุบันเนี้ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนาะเขาก็กำลังผลักดันเรื่องของหมอลำในฐานะที่แม่เป็นตัวแม่ของวงการหมอลำภาคภูมิใจแล้วก็อยากให้หมอลำไทย
อือฮึ
ไปได้ไกลแค่ไหน
แม่อยากพูดว่าตั้งแต่แม่เป็นหมอลำซิ่งมาแม่ก็โกอินเตอร์ อยู่ ตั้งแต่อยู่ท็อปไลน์มาโกอินเตอร์ทั่วโลกทั่วประเทศไทย แล้ว แม่ก็อยากหมอลำรุ่นใหม่ ทุกวันนี้ ขยับโกอินเตอร์เช่นกันแล้วก็ฝากขอบคุณทางผู้ใหญ่ ที่เปิดโอกาสให้ศิลปะแบบนี้ขึ้นมาเผยแพร่ ทั่วโลก อันนี้ จะภูมิใจมาก ก็คือแบบว่า จากจุดเล็กๆกระบอกเสียงเล็กๆคนนี้แม่คนนี้ ภูมิใจที่ทางผู้ใหญ่ ที่เปิดโอกาสให้สำหรับ เขาเรียกว่าศิลปะอันเล็กน้อยจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาก่อขึ้นมา จนได้แตกแขนงออกมาเป็นหมอลำวงใหญ่ๆทุกวันนี้อยากให้พวกท่านสนับสนุนพวกเราด้วยอย่างไรก็ตามแต่อยากให้ทีมงานหมอลำพวกเราดังทั่วโลกจริงๆนะคะฝากขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีท่านด้วยนะคะ
ฝากแม่ติดตามด้วยครับ
แล้วก็ฝากติดตามบัวผันนโสทับลายด้วยนะคะผลงานใหม่ผลงานเก่ายังไงบัวผันคนนี้ก็ยังเป็นบัวผันอยู่วันยังค่ำนะฮะเคยรำแบบไหนก็รำแบบนั้นอยู่วันยังค่ำเคยเต้นแบบไหนก็เต้นแบบนั้นอยู่วันยังค่ำไม่ว่าจะเป็นผลงานใหม่ผลงานเก่าเอกลักษณ์บัวผัน ขึ้นเวทีทรงผมก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงแค่ชุดและก็สิ่งการแสดงในบนเวทีเป็นบางเวลาเท่านั้นนะคะ